ค่ะพบกับ Jitja diy ค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ความสวยงามของบอนสีที่อยู่ตรงข้างหน้าเรานี้นะคะ ก็คือบอนสีฮกหลงค่ะ บอนสีฮกหลงนั้นนะคะ หลายคนก็คงจะสงสัยว่า เอ้าทำไมชื่อของเขา จึงเป็นเหมือนชื่อภาษาจีนนะคะ ก็เนื่องมาจากเป็นตัวละครในวรรณคดีของเรื่องสามก๊กนั่นเองนะคะ ใครที่ชื่นชอบบอนสีชมพูและหลงรักบอนใบสีชมพูนะคะ อ่าก็หามาปลูกมาเลี้ยงมาสะสมดูนะคะ เรามาดูลักษณะใบของเขาใกล้ๆกันค่ะ ฮกหลงนะคะ ตอนเล็กนะคะ ใบที่เขาเพิ่งแตกออกมาใหม่นะคะ ยังไม่กัดสีนะคะ ก็จะเป็นปลายใบเรียวแหลมแบบนี้นะคะ พื้นใบก็จะมีเป็นสีเขียวกระดูกก็จะสีเขียวนะคะ ก็จะมองเห็นไม่ชัดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย พอโตมาเรื่อยๆนะคะ พอโตมาเรื่อยๆ ใบของเขาก็จะเริ่มกัดสีมาเป็นแบบนี้นะคะ ปลายใบเรียวแหลม พื้นใบสีเขียว แล้วก็กัดเริ่มกัดสีเป็นสีชมพูค่ะ ขอบใบก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ ก็จะเริ่มกัดมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นกระดูกสีเขียวขาวนะคะ พื้นใบสีชมพูนะคะ ด้านขอบนอกก็จะเป็นเขียวแล้วก็ชมพูแบบนี้ค่ะ ค่ะเมื่อฮกหลงของเรานะคะ เลี้ยงมาได้หลายเดือนนะคะ ใบก็จะเริ่มมีสีชมพูอ่อนๆหวานๆที่สวยนะคะ กระดูกก็จะเห็นว่าเป็นสีขาวนะคะ ด้านข้างนะคะ กระดูกก็ยังคงเป็นสีเขียวอยู่นะคะ พื้นใบตอนนี้เป็นสีชมพูหมดเลยนะคะ พื้นใบเป็นสีชมพูนะคะ ออกมาแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเขาแทงหลอดออกมาใหม่นะคะ ใบใหม่นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูสวยเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มาดูก้านใบค่ะ ก้านใบก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีดำ ก้านใบเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์เลยนะคะ สวยมาก ก้านใหญ่นะคะ อ่าเลี้ยงง่ายดูแลง่ายอีกชนิดหนึ่งและสวยหวานมากค่ะ ลองหามาปลูกมาสะสมนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบบอนสีหวานหวานชมพูชมพูค่ะสำหรับวันนี้ลาไปพร้อมกับฮกหลงค่ะ สวัสดีค่ะ
Uh, you go wrong.
Time goes by and I can't control.